สวัสดีค่ะ ข้าวเม่ามากกับสีได้แบบนี้เลยค่ะ มาแล้วก็เอา เอา เจาะนิดนึงเลยลมมันออก ทุบทุบ เห็นบ่ ทุบนิดเดียวนะคะ คือทุบเสร็จเรามาเปิดมันก็จะออกมาอย่างนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ การที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือว่าจะ เราจะทำให้เราเก็บ เราเก็บข้าวเม่าได้นานนะคะเขาถึงซีลถุงแล้วก็ทำให้มัน มีความแห้งนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะก็จะเอามาทำอย่างนี้ค่ะ นะคะ พอเสร็จก็จะมาใส่น้ำมะพร้าวนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวเข้าไปหน่อยนึงนะคะ พอนึ่งเสร็จแล้วนะคะนึ่งไม่นานค่ะ สองสามนาทีก็ เอามาเอาออกมา อันนี้เรา จะออกมาผสม ผสมกับน้ำตาลกับมะพร้าวนะคะนี่ค่ะ นุ่มนึ่งแค่ไอ้นึ่งแค่พอนุ่มนะคะไม่นานนะคะ สองสามนาทีเองค่ะ นี่ก็มีมะพร้าวมะพร้าวทึนทึกนะคะแบบแช่แข็ง มาแล้วก็ จะมาใส่ ในนี้นะคะ ใส่ตามชอบนะคะเยอะน้อยก็แล้วแต่บุคคลนะคะ ส่วนตัวแล้วก็ ก็เกลือ เกลือพอประมาณนะคะสองหยิบ เอาออกแบบหวานๆเค็มๆแล้วก็น้ำตาล นี่นะคะพอเสร็จก็มาผสม ข้าวแล้วก็ไอ้มะพร้าวนะคะ เข้าไปในการน้ำตาลนะคะ นี่นะคะถ้าผสมออกมาแล้วก็หน้าตาจะออกอย่างนี้นะจ๊ะ